เบิ่ง <coughs> กำลังสิย่างไปเก็บเห็ดกันพี่น้อง เบิ่ง ป่าเห็ดรุ่นเบิ่งป่านี่ว่าสิมีบ่ เบิ่ง พนักงานเก็บเห็ด <laughs> เพิ่นห้ามเข้าเนาะเพราะว่า
โอ้ยเนาะ
เอ่อ หมาป่า อันละแวกนี้มีหมาป่านี่เส้นสีแดงเนาะกำลังออกลูกไหม นี่เด้อัน จนถึงวันที่หนึ่ง สิงหา หมาป่ากำลังออกลูกเนาะหมาหน่อย หมาป่าหลายหลายอยู่นี่พี่น้องเบิ่งป่าเพิ่นทาง เพิ่นเก็บแต่เก็บงามงามพี่น้องงามค่ะ
มีแต่ขี้ดิน
ขี้ดินก็สวยก็งามนะ
แต่ขี้ดิน
งามคือคนเก็บเลยพี่น้องเอ้ย
นี่แต่ขี้ดินค่ะ
ทั้งเก็บทั้งจม แต่ว่าหากได้เฮ็ดหลายกว่าหมู่ <laughs>
แมงวันเจาะบ่ได้
เพิ่นก็กันหาเห็ด <laughs> อย่าหานำทางเลยพี่น้อง เออเพิ่นบ่ให้เข้าป่าเนาะหมาป่ามันกำลังออกลูกใหม่ ก็เลยย่างหานำทางก่อน อ๋อเจอ
หลายอยู่เด้อน่ะ หลายอยู่หลายอยู่
เจอ อืม
อืม ผ่านแล้วเมื่อยแล้ว เมื่อยกันก้มสิหากแตก
ว่า อืม เจอเห็ดอันนี้ออกมา
อืม เงยก้มเงย
เปิด
เก็บเด้อ
ครับ จ้าวันนี้นะเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บหลายโพด
เนี่ยพี่
จ้า
พี่จะมาทายพี่นะพี่
โอ้ ตั้งใดก่อนนะ
เด้อ
เดี๋ยวก่อนเด้อเอาหู
อืม
หูหาปาดเบิ่งเห็ดนั่นหลายคักพี่น้อง
เอานี่
มองได้กันหลายคัก
นี่เด้ออ่ะ
ปาดโอ้คุณน่ะ
นี่อ่ะนี่ อืมอืมอืม
ปาดปาด
อืม
โอ้
อืม อ่ะ
ดงเห็ดดงเห็ดเจอแล้วเจอแล้ว
พี่ทางเครื่องพี่น้ำ
พูน เต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่เห็ด อืม เก็บเก็บเก็บ ใส่เวลาเนาะ เดี๋ยวมันค่ำอืม
ทำแล้ว
อืมมันค่ำแล้วต้องต้อง แม่นอยู่มาค่ำโพด มาทางไกลพร้อมเด้อไกลพร้อมเด้อพี่น้อง คันมาหากินไก่แถวไอ้ เมืองออฮุดน่ะบ่ได้กินเด้หาแถวนั้น โอ้ เบิ่งมันอยู่ใต้หญ้าเขียวเนาะหญ้าเขียวก็แห้ง ก็ติดแอดแปดอยู่ เพิ่นเก็บเห็ดงามงามแต่ Mae Na เก็บเห็ดนี่โอ้โหเบิ่งว่าจืดเลยพี่น้อง <laughs>
ขึ้นแถวนั่นแหละ
เออเก็บเห็ดมือเดียวเนาะ เบิ่งเห็ด เห็ดหลาย แต่หญ้าแห้งแต่เห็ดอยู่ใต้หญ้าพุ่นแหม พอเราเคลียร์ขึ้นดอก เห็ดพังหมด ไปเรื่อยๆเนาะหาเห็นอยู่เนาะ <laughs> อืม
เอากันเบิ่ง
อ๋อนี่
เฮ็ดใหม่นำ
โอ้ย
ได้หลายกันอยู่ยากได้น้องก็ได้ ได้เป็นกิโลกว่าพุ่นละ
หาไปเรื่อยๆพี่น้องก็มีเรื่อยๆเนาะ เห็ดกำลังออกไหมยังออกว่าท่านหลายๆเพราะเดนมาร์ก จะออกหลังหมู่ตลอด นี่เต็มอยู่นี่ ไม่ได้เห็ดทั้งนั้นเลยนี่ เห็ด มีแต่เห็ดล้วนๆถุงมือก็ไม่ได้ใส่มา มีแต่เห็ดเด้อนี่ เห็ดหลายขนาด เห็นว่า แดดมันส่องเนาะกล้องมันแนมบ่ค่อยเห็น เลือกแล้วเรียบร้อย นี่จ้าผลงานของมื้อนี้ นี่ละเห็ดเดนมาร์กนะ รุ่นแรกของเดนมาร์กของปี ยังบ่ทันใหญ่ปานใดไม่ได้ดอกตุ่มๆมัน ได้แค่นี้ก็เลิศหรูแล้วจ้าเลิศมารออีกสักเดือนหนึ่ง จังสิ ภาพก็บ่ค่อยแจ่มพี่น้องเริ่มมืดแล้วเนาะ